โอเค มาดูชุด setup นะครับ ระบบการถ่ายทอดสด เราจะมีกล้องทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง เป็นกล้องซูมเข้าไปที่ Product สินค้านะครับ สวิชแบบนี้นะครับ ซูมเข้าซูมออก ได้ผ่านระบบ หน้าจอสัมผัสตัวนี้ได้เลย นี่เป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ เป็นระบบ iOS นะครับ ตั้งอยู่บนขาตั้งกล้องที่ประดิษฐ์ขึ้นมาแบบง่ายๆ เพื่อที่จะให้ขามันยื่นออกไป แล้วก็มีพื้นที่ในการโชว์สินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีขนาดเล็กนะครับ เราก็ยกขึ้นมานะครับ เพื่อให้ลูกค้าที่ดูออนไลน์เห็นนะครับ เห็นภาพแบบนี้นะครับ นี่คือฟังก์ชันของการซูม ถัดมานะครับก็คือฟังก์ชันของตัว คนขายนะครับ หน้าตาก็จะใช้จากมือถือ Android Nokia อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นไม่แพงมาก ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ตั้งบนขาตั้งกล้องง่ายๆ มีคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่องในการ setup ตัวระบบ มีไมโครโฟนนะครับ ยู เอส บี เป็น AverMedia นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงมากนะครับ คุณภาพดีใช้มา หกเจ็ด ปีแล้วใช้ได้ หน้าจอคนไลฟ์ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ สามารถดูคอมเมนต์เวลาเราไลฟ์ไปนะครับ เราขายสินค้าไปแล้วเราต้องการให้คนมี มี interact นะครับ มีการตอบสนองกับงานที่เราขาย ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ ท่านใดต้องการให้ผม support เรื่องของการ setup ระบบนะครับ รวมถึงคำแนะนำในการจัดหาอุปกรณ์นะครับ ก่อนที่จะมีการ setup ระบบง่ายๆแบบนี้ในการไลฟ์ขายสินค้าแบบ สอง กล้องตัดสลับนะครับ โดยใช้คีย์บอร์ด ของคอมพิวเตอร์นี่แหละ ดูนะครับ scene หนึ่งกดหนึ่งนะครับ scene สองนะครับ กลับมาที่ตัวนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะขายสินค้าเราแบบนี้นะครับ บูม ง่ายมากๆนะครับ scene หนึ่งปุ๊บ ณ ปัจจุบันนะครับ มันรองรับกล้องจากมือถือได้ทั้งหมด สาม เครื่อง นะครับ บน บนวงแลน Wi-Fi เดียวกัน ท่านใดต้องการให้ผม support เรื่องเทคนิค โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หก สอง แปด ศูนย์ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ